ปีหน้าเราบอกว่าเผาเกรียม
<chuckles> ปีหน้าเก็บผงธุลี
แล้ว เราเชื่อว่ายังเผาเกรียมอีกสักปี2ปีนะครับ
ปีหน้าจะเป็นปีที่ ลงลึกที่สุด ต่ำที่สุดเนี่ยอาจารย์
และอาจจะอยู่ตรงนั้นอีกสัก ปี2ปีครับมันจะเป็นตัว U นิดนึงมันไม่ใช่ตัว V เนาะครับ เป็นปีที่ เรา น่าจะสามารถที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งในเรื่องของกล้ามเนื้อ ถ้าเอาตามที่เราคาดการณ์กันเราบอกว่าจริงๆเนี่ยปีหน้าจะเป็นปีบาดเจ็บหนักคือมันจะเผาหลอกแล้วก็มาปีที่ผ่านมาเผาจริงครับปีหน้าเราบอกว่าเผาเกรียม
ค่ะ <chuckles> ปีหน้าเก็บ
แล้ว เราเชื่อว่ายังเผาเกรียมอีกสักปี2ปีนะครับ
ผงธุลี อาจารย์มองว่ายังปีอีก2 ปี
ครับแต่ไม่ถึงเผาไหม้
อืม
เกรียมเนี่ยไม่เท่ากับไหม้ไหม้คือเป็นจุน
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเคยเป็นจุนไปแล้วตอนโควิด
<chuckles> โอเค
ครับครับ
อันนั้นเผาจริงแล้วก็ไหม้ไปเลย
ไหม้ไปเลยครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเรียนพี่เนาแล้วก็ทางท่านผู้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า อยากให้กำลังใจ
อืม
ว่าพอเผาเกรียมแล้วเนี่ยครับ
อืม
หรือเผาไหม้ไปแล้วเนี่ยครับ ท้ายที่สุดมันไม่มีแย่กว่านี้มันเคยแย่กว่านี้ไปแล้ว
โอเคที่เขาบอกว่าจุดต่ำสุด
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
แสดงว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ ลงลึกที่สุด ต่ำที่สุดเนี่ยอาจารย์
และอาจจะอยู่ตรงนั้นอีกสัก ปี2ปีครับ
โอ้โหกว่าจะฟื้นนี่2571เลยค่ะอาจารย์
เขาบอกว่ามันจะเป็นตัว U นิดนึงมันไม่ใช่ตัว V เนาะครับคือ
อ๋อ
ลงแล้วขึ้นทางสมาคมการตลาดเองก็เชื่อว่ามันจะ
ค่ะ
U นิดนึงครับครับ
อ๋อมันเกิดจากอะไรคะอาจารย์ที่แบบว่าเราติดเชื้อแรงขนาดเนี้ย
ผมว่ามันมีในเมืองไทยเนี่ยมีประเด็นที่อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสมาคมการตลาดเช่นกันเขาบอกว่ามีประเด็นสำคัญอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
2-3 ประเด็น
ค่ะ
คือประเด็นหนึ่งมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลก
อืม
ครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกอันนี้ ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องภายในประเทศก็คือเรื่องของการเมืองภายในประเทศ เนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ stable
อืม
พอเราไม่ stable ปั๊บมันก็ส่งผลในเรื่องของนโยบายรวมถึงเรื่องของความมั่นใจในการลงทุนครับ
อืมญี่ปุ่นเขาก็เปลี่ยนบ่อยนะคะอาจารย์แต่เขาก็ยังดูประคองตัวไปได้นะแต่ทำไมเราถึงได้เซขนาดนี้
ครับ ผมว่า ญี่ปุ่นเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีบ่อยแต่ว่า พรรคไม่ได้เปลี่ยน
โอเคแกนหลักของนโยบายเขาไม่ได้เปลี่ยนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
งั้น stability ไม่อยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ประเด็นเรื่องแกนนโยบายครับ
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วมีการให้คำแนะนำไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ในระหว่างเกรียมอะเผาไหม้เกรียมอะกว่าจะฟื้นอีกทีผิวหนังเราเริ่มจะแบบกลับมาดีขึ้นเนี่ยในปีอีก2ปีข้างหน้าอยู่ตัวยูข้างล่างคือเราต้องทำยังไงอะ
ผมคิดว่าเป็นช่วงในการ สร้างกล้ามเนื้ออย่างที่บอกพี่เนาไปในขณะที่ผิวหนังมันไหม้ไปก็ช่วงนี้ก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อกันนิดนึง
ค่ะ เออ ค่ะ
สร้างแบรนด์ที่แข็งแรงมากขึ้น
โอเคลงลึกมากขึ้นโฟกัส
ครับ ดูแลคนที่เป็นคนสำคัญในบริษัทให้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ ดูให้ชัดเจนว่าคนกลุ่มไหนคือกลุ่ม talent ที่จะไปต่อกลุ่มไหนที่จะต้องบริหารจัดการเขาจากกันด้วยดี
อืม
พวกนี้เป็นเวลาสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
อืม อืม
ผมคิดว่าไม่ได้เป็นประเด็นของปีที่จะต้องแบบทำโปรโมชั่นออกโปรโมชั่นแข่งขันรุนแรง เพราะว่า เป็นอันตรายที่จะวิ่งไปข้างหน้าคือกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงและถูกเผาไหม้อยู่ถ้าวิ่งข้างหน้าอย่างเดียวอันตรายมากครับ
พักฟื้น
เป็นช่วงจำศีลและพักฟื้น
ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคจำศีลแล้วก็พักฟื้นนะคะ2 ปีอย่างน้อยๆอีก2ปี
ครับ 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 ครับ
ก็แสดงว่าปี6 69 70
ครับ
ใช่ไหมคะ2ปี
2 ปีครับ
ตอนแรกน้องคิดว่าน่าจะแค่ปีเดียวนะคะเนี่ยที่บอกว่าต้องอึดให้ได้อีกปีหนึ่ง
แต่ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรแน่นอนถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นโลกแห่ง
ค่ะ
uncertain it's uncertain world โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายจากฝั่งสหรัฐเองเนี่ยถ้า
อา
ยึดท่านประธานาธิบดีเป็นหลักเนี่ยอีก3 ปีนะครับท่านเพิ่งผ่านไปปีเดียวเอง
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องหมดวาระถึงจะแบบปลด
ครับ
เปลื้องทุกอย่างได้
ครับ
ค่ะ
คือเรื่องอย่างนี้ตอนที่มันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายของโลกอย่างรุนแรงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1920 กว่าก็คือประธานาธิบดีฮูเวอร์ของสหรัฐเนี่ยตอนที่เขาประกาศเรื่องของ tariff แบบเดียวกับที่โดนัลด์ทรัมป์ทำเนี่ยเขาประกาศปีสุดท้าย
ค่ะ
แล้วโลกก็เปลี่ยนไปหมดเลยคือทำแบบเดียวกันคือตั้งกำแพงภาษีแล้วโลกเปลี่ยนเนี่ยแต่เขาเปลี่ยนปีสุดท้ายปีเดียว
อืม อืมอืมโดนทำมาตั้งแต่แรกเลย
แต่ว่า โดนัลด์ทรัมป์มาปีแรกเลย มันก็เลยทุกคนก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้ด้วยซ้ำ คือ
อืม
I don't know that I don't know
อืม
คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้เลยครับ
ค่ะ โอ้มันน่ากลัวมากเพราะเราไม่รู้ว่าเรากลัวอะไรเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ในอีกมุมหนึ่งคือทุกอย่างที่มีลบมันก็จะมีบวกมีบวกคือถ้าท่านทนได้คู่แข่งท่านจะทนไม่ได้ครับคู่แข่งท่านจะน้อยลงโดยอัตโนมัติ
ค่ะ <laughs> เป็นคำให้กำลังใจที่ดีมากอาจารย์ก็คือต้องอึดไว้2ปี
ครับ ครับ
มันก็จะเหมือนแบบเป็นการ <tsk> เขาเรียกอะไรฆ่าคู่แข่งไปในตัว
ครับแต่อึดโควิดกันมาตั้ง 2-3 ปีก็อึดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าโควิดครับ
ค่ะ ค่ะแต่อันนั้นเนี่ยมันก็ยังเห็นแสงสว่างในบางธุรกิจนะคะอาจารย์โดยเฉพาะธุรกิจที่มันเป็น
ครับ ครับครับ Health and Wellness ครับ
Health and Wellness
ครับ
แต่พอจากนี้ไปเนี่ยอาจารย์ก็บอกมันมีอยู่3กลุ่มใช่ไหมคะอันเนี้ยก็จะต้องไปจับ
ครับ เยอะกว่าอีกนะครับ
เยอะกว่าอีก
เยอะกว่าอีกนะครับ
มีกลุ่มไหนที่พอให้เป็นกำลังใจได้ไหมอาจารย์ถ้าจะไปจับ
คือผมว่า3กลุ่มนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านจะเห็นว่ากลุ่มอื่นๆก็จะพยายามมาแตะ3กลุ่มนี้
อ๋อมันก็จะแตกออกไปอีก
ใช่ครับคือ Health and Wellness เนี่ยอะไรก็
อืม ค่ะ
Health and Wellness ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มอย่างอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยอย่าง
อืม
SCG ก็จะพูดประเด็นนี้มาหลายปีที่ผ่านมาคือ
ค่ะ อ๋อ
ฉันเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างก็จริงแต่เริ่มทำบ้านสำหรับผู้ใหญ่
ค่ะ
อุปกรณ์สำหรับผู้สูงวัยคือมันมี Health and Wellness เกิดขึ้นได้มันก็จะเชื่อมได้ครับ
อ๋อ ค่ะ อื ม อืมทุกอย่างมันเอามาจับก็คือต้องปรับเข้าไปในพวกสินค้าและบริการเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ food เนี่ยอย่างเบทาโกรเองก็จะพูดเรื่องของไบโอเทคโนโลยีเยอะขึ้นครับโดยไม่ต้องพูดว่าเป็นบริษัทไบโอเทคแต่ว่าตัวเองเป็น
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
food ซึ่งสามารถมาคู่กับไบโอเทคได้
อาทำอาหารให้เหมือนยา
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ไปร่วมมือกับศิริราช
อืม
แล้วก็เห็นว่าไปสร้างผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลคนในเชิงของสุขภาพ โดยที่ผ่าน
ค่ะ
Certify จากศิริราชอย่างนี้คือได้ทั้ง Health and Wellness และได้ทั้ง Biotech ด้วยครับ
อืมค่ะโอ้โฮอาจารย์คะ2ปีเนี่ยอาจารย์ดูแนวโน้มนี่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานี่จะมีเหลือรอดไปเยอะแค่ไหนคะเนี่ย <chuckles>
ผมคิดว่า อย่างที่บอกครับคือ ปกติเนี่ยนักการตลาดจะพูดถึงโอกาสแล้วก็
ค่ะ
bright side อย่างเดียวแต่ว่าที่มาบอกเนี่ยเพราะว่าเราได้รู้ก่อนครับพี่เนาคือภูมิคุ้มกันก็คือเนี่ยการที่เติมความรู้แล้วก็ได้เห็นว่ามันไม่ต้องเร็วเสมอไปบางอย่างมันเป็นปีควรช้ามันก็ควรช้า
ค่ะ
ครับแล้วก็ให้อยู่ได้ใน2ปีนี้2ปีเนี่ยถ้าเทียบกับองค์กรหลายองค์กร
อืม ค่ะ
อยู่มาเป็นร้อยปี2ปีแป๊บเดียวนะครับ
อืมค่ะอย่างอาจารย์อาจารย์ก็เป็นอาจารย์แบบที่ปรึกษาหลายที่มากเลยนะอาจารย์ก็สอนหนังสือด้วยอาจารย์มองยังไงเกี่ยวกับเรื่อง AI ทุกคนบอกกันว่า น้องๆที่จบใหม่เนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีทักษะพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเหมือนแบบ
ครับ
แพ้ AI ไป
ครับ
AI จะเขาอาจจะตกงานกันอาจารย์มองไงคะบทบาทของ AI
คือผมคิดว่าในช่วง 2-3 ปีนี้
ค่ะ
AI เป็นอัจฉริยะนะครับ
อืม
ช่วง 2-3 ปีนี้เขายังไม่โตเต็มที่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วง
อยู่ระหว่างการเรียนรู้ใช่ไหมอาจารย์ <chuckles>
ใช่ครับแต่เขาโตเร็วมากนะครับเขาเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่กำลังโตเร็วมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือ
อา อา
ใช้ช่วง 2-3 ปีที่เหลืออยู่นี้ก่อนที่เขาจะโตเต็มที่เนี่ยครับในการพัฒนาตัวเองอย่างมากครับ
อืม
ทำอย่างไรให้เขาเป็นทีมของเรา ทีมของเราหมายความว่าเขาจะไม่มาเป็นนายเรา
อืม
เพราะคนที่วันหนึ่งไม่พัฒนาตัวเอง AI จะกลายเป็นนายนะครับ
อืม
ตอนนี้เริ่มมีคนโดนแล้วนะครับเราอย่างเช่น
ค่ะ
AI เขาก็จะแจ้งมาบอกว่า ยังไม่ส่งเอกสาร หมดเวลาแล้วนะ อีกวันหนึ่ง AI ก็แจ้งมาว่าไม่ส่งเอกสารหมดเวลาแล้วนะ ครั้งที่3แจ้งมาปั๊บส่งอีเมลไปบอกนายเราด้วย บอกว่าไอ้นี่ยังไม่ส่งเอกสาร3วันแล้ว
อืม อืมเป็นหัวหน้าเราเรียบร้อย
ครับเราเลยต้องกลัว AI คือถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองให้เร็ว AI จะกลายเป็นนายเรา ครับ
อืมค่ะมีโอกาสไหมอาจารย์อย่างที่เขาบอกกันว่าเด็กใหม่เด็กจบใหม่เนี่ยก็อาจจะถูก AI แทนที่
ผมคิดว่า ถ้าสมมุติว่าจับลูกค้ากลุ่มเฉพาะได้
ค่ะ
ครับท้ายที่สุดเนี่ย AI ยังทำสิ่งหนึ่ง ไม่ดีเท่ากับคนก็คือ relationship
อ๋ออา
ครับ AI ตอนนี้อารมณ์เขาได้แล้วนะครับเขารู้อารมณ์คนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับเขาได้เรื่องฟังก์ชันต่างๆหมดแล้วนะครับเขาได้เรื่อง artistic เขาเก่งเรื่อง art มากเลยทุกวันนี้ครับแต่งเพลงวาดรูปเนี่ยโอ้โหรวดเร็วมากครับ
อืม อาใช่ค่ะ
สมัยก่อนเขาบอกว่าเนี่ยพวกนี้ทำให้เราต่างกับ AI แต่ตอนนี้ไปหมดแล้วเรียบร้อยสุดท้ายมันมีประเด็นเรื่องของ relationship กับ leadership
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆต้องเติมเรื่องนี้หรือท่านเองที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆต้องเก็บประเด็นเรื่องของ
ค่ะ
relationship กับ leadership ไว้ครับ
ค่ะ อาแต่ตอนนี้มันก็มีเคสหนึ่งที่ญี่ปุ่นนะคะที่ ผู้หญิงคนหนึ่งไปแต่งงานกับ AI
ครับ
<chuckles>
เห็นแล้ว
เอออันนี้ก็เริ่มท้าทายแล้วนะอาจารย์อืม
ครับ ครับก็เริ่มแล้วแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำไม่ได้นะครับผมมีความเชื่อว่าวันหนึ่ง AI ก็จะทำเรื่อง relationship กับ leadership ได้ด้วยครับ ครับแต่ยังมีเวลาอีกประมาณ
อืม
2-3 ปีนี้ในการพัฒนาตัวเอง
โอ้โฮน้อยมากเลยนะอาจารย์2-3 ปีเองนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ใช้เวลา พร้อมๆกับที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยครับ
<chuckles>
<laughs> เพิ่ม
ในการที่จะเยียวยาตัวเองใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เพิ่มทักษะตัวเองครับ
ค่ะอาจารย์หลังจากที่2-3ปีผ่านไปเนี่ยทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันจะถูกเปลี่ยนไปอีกยุคหนึ่งเลย
ครับ โอ้ it will never ever be the same again
โอ้โฮ
มันจะไม่มีวันกลับไปในยุคเดิมอีกต่อไปครับ
มันจะไม่กลับมาอีกแล้ว อืม
ครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจอาจจะกลับขึ้นมาอะไรพวกนั้นมันเป็นเชิงตัวเลขเฉยๆแต่วิธีการใช้ชีวิตวิธีการทำงานจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเหมือนกับการเกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ตนะครับพี่เนา
อา อืม
มีคนบอกว่าจะกลับไปก่อนยุค 90 ที่มี World Wide Web ได้ไหมบอก it will never ever be the same again
ไม่ได้ แล้ว ค่ะ
ครับยกเว้นเกิดสงคราม
อ๋อ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้จะแรงกว่ายุคอินเทอร์เน็ตอีกหรือเปล่าอาจารย์
อ๋อแรงกว่าแน่นอนครับ
ค่ะ
แรงกว่าแน่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเชิงความคิดมากมายมหาศาลครับแล้วก็จะเกิด
อืม
gap ของ generation และ gap เชิงทักษะอีกมากมายมหาศาลในอนาคตครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
อาจารย์ขาถ้าพูดถึง gap ที่มันจะมากมายมหาศาลเนี่ยมันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าเออแล้วมันจะไปทำมาหากินอะไรในวันข้างหน้าคะอาจารย์
ครับ ใน
ทักษะที่พวกเราจะต้องมีกันเนี่ยในระหว่าง2-3ปีที่เรารอการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย
คือ อย่าว่าแต่คนทำธุรกิจเลยนะครับ คนสอนหนังสือเนี่ย ยังไม่รู้ว่าต่อไปต้องมีอาจารย์หรือเปล่าด้วยซ้ำ
<chuckles> เอาเป็นว่าอาจารย์ก็มีความปวดหัวในเรื่องของการตรวจว่านี้ใช้ AI เปล่าทำการบ้าน
ครับแล้วแต่ทุกวันนี้เนี่ยผมสลับด้านนะครับพี่นาวผมก็จะบอกว่าให้ใช้
อืม
AI เลย
อืม
ให้ใช้เลยแล้วก็เขียนไว้ชัดเจนในข้อสอบว่า
ค่ะ
ให้ใช้ AI เต็มที่ในการทำ
อ๋อเหรอคะ
และช่วยอธิบายด้วยว่าใช้ทำอะไร ผมอยากรู้ว่ากระบวนการแล้วผมจะตรวจให้คะแนนตามวิธีการใช้
อ๋อ
AI
ค่ะ
ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดี ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องเติมมากๆเนี่ยคือประเด็นเรื่อง relationship กับ leadership หากต้องสร้างความแตกต่างระยะยาวจะมีอีกหนึ่งเรื่องซึ่งสำคัญมากเลยครับ
อืม อืม ค่ะ
คือเรื่องของ moral
อืม
คือเรื่องของประเด็นคุณธรรมจริยธรรมหรือรวมถึงมารยาท
ค่ะ
ในการเข้าสังคมผมคิดว่าเราในฐานะความเป็นมนุษย์คือ human beings เนี่ยยังมีประเด็นนี้ให้เป็นช่องว่างที่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ ครับ
อืม
คือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
คิดยากในเชิง AI ยกตัวอย่างเช่น ความกตัญญูรู้คุณ ครับ ประเด็นที่มีความแตกต่างเรื่องเชิงวัฒนธรรมความเป็นผู้ดีในสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคำพวกนี้เป็นคำที่ดูโบราณคือสมบัติผู้ดีอะไรพวกนี้มันจะดูโบราณแต่ว่า
อืม
มีการพูดคุยกันแล้วบอกว่าเอ๊ะประเด็นความเป็นมนุษย์พวกนี้จะกลายเป็นประเด็นใหญ่ ของ next generation ที่มี
อืม
AI เป็นหลักเนี่ยที่ AI ก็อาจจะไม่ได้ทำได้ดีเท่าคนครับ
อืมเขาเรียกความน่ารักอย่างงี้เปล่า
ความน่ารักด้วยครับความมีน้ำใจด้วยครับ
ใช่ไหมความน่ารักความมีน้ำใจไอ้พวกอย่างงี้คือ
ครับ
AI ทำไม่ได้
ผมคิดว่าวันหนึ่งเขาก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะอีกยาวนาน
อ๋อ
ครับ
ค่ะเพราะฟังดูแล้วเหมือน
ครับ
เอาเข้าจริงๆเนี่ย AI เนี่ยมันเข้ามาทำกำไรให้เห็นชัดๆได้ไหมคะอาจารย์นะจนกันถึงขนาดเนี้ยทุกคนก็ตั้งคำถามถึงแม้กระทั่งเอาพูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลุ่มที่แบบตั้งคำถามว่าเฮ้ยพวกนี้จริงๆลงทุน
ครับ ครับ
AI มันทำกำไรได้หรือยังทีนี้ก็กลับมาถามกับองค์กรธุรกิจเนี่ยอาจารย์ว่าจริงๆ
ครับ
AI เนี่ยมันเข้ามาทำกำไรให้กับธุรกิจได้หรือยัง
คือมันแยกสองส่วนครับพี่เนาส่วนที่เป็นคนที่เป็น
ค่ะ
developer กับคนที่เป็น
ค่ะ
applier
อืม
คือผมคิดว่ากลุ่มที่เป็น developer เนี่ยก็ คุยกันยาวๆ เพราะว่ามันมีค่าลงทุนมหาศาลที่ AI เนี่ย Quantum Computing ก็ต้องมา แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมาก
อืม
เพราะมันต้องใช้ Data Center
ค่ะ
ต้องใช้กระบวนการประมวลผลมหาศาลอันนั้นคือพวก developer ครับแล้ววันดีคืนดี
อืม
อเมริกากำลังทำธุรกิจอยู่ก็โผล่ DeepSeek ซึ่งใช้ต้นทุนน้อยกว่ามหาศาลแต่ผลเท่ากัน
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้คือ developer เนี่ยประเด็นคือยังคุยกันไม่จบ ครับแต่
อืม
applier
อือฮึ
คือพวกเราที่เป็นคนที่เป็นแอปพลิเคชันเฉยๆ
ค่ะเป็นผู้ใช้
ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่ามันลดต้นทุนครับแล้วมันก็สร้างรายได้เพิ่มครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าผมก็ใช้เครื่องมือของ
ค่ะ
Google ในการยิง ad
อืม
ผมก็ลดต้นทุน ของการ ไปจ้างคนยิง ad
ค่ะ
ครับหรือบางทีผม apply Suno ซึ่งเป็นเครื่องมือแต่งร้องเพลง แล้วก็สามารถทำเพลงได้ผมเนี่ยทำเพลงให้แบรนด์เนี่ย ใช้เงินแค่30 บาท
อุ๊ยเหรอ
29 บาทครับ
29บาท
ทำเพลงให้แบรนด์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นหมื่นๆเลยบางทีเป็นแสนทุกวันนี้เนี่ยใช้
เออ ค่ะ
Suno เนี่ยทำ2เพลง 29 บาท
อ๋อช่วยแต่งเพลงให้
ครับออกมาร้องมีเสียงร้องเป็นภาษาไทยด้วยครับ
อืม
ผมก็คิดว่าจะเห็นว่าคนที่เป็น applier อย่างพวกเราเนี่ยมันลดต้นทุนแล้วครับ
ค่ะ มันลดต้นทุนได้ อืมลดต้นทุนได้มันก็คือกำไรอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อืมค่ะแต่ไอ้ฝั่งที่มันเป็นต้นน้ำแล้วก็ที่เอาไป
ใช่ครับ
apply ก็ อันนั้นก็แล้วแต่นักลงทุนเขาจะมองนะคะอาจารย์ว่าเอ๊ะเขาทำได้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ มีความหลากหลายครับมีความหลากหลายครับหรือ
ค่ะ
ต้นน้ำบางทีเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของโรงงาน
อืม
บางทีก็ลดต้นทุนไปได้เยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมไป ที่เยอรมนีแล้วก็ไปที่โรงงานของ Mercedes เราก็ได้เห็นว่าเดินดูโรงงานปกติก็จะเห็นสายพานต่างๆแล้วก็เห็นคนปรากฏว่าไม่เห็นคนเลยทั้งโรงงาน
ค่ะ
เจอคนตอนสุดท้ายคือรถเบนซ์เนี่ยเสร็จแล้วแล้วเขาก็เป็นคนตรวจว่าครบถ้วนหรือเปล่า
อืม
ทั้งกระบวนการเนี่ยใช้ AI กับ Robotics ในการทำหมดแล้ว
ค่ะคล้ายๆ Tesla เหมือนกันนะอาจารย์
ครับ ครับผมว่าคล้ายกันแล้วก็แต่ความน่าสนใจของ
อืม
Mercedes เนี่ย คนที่บรรยายบอกว่า จะเห็นว่าบนสายพานเนี่ยแต่ละคันนี่ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็บางคันเนี่ย ถ้ามาจากตะวันออกกลางมีขอให้ติดคริสตัลขอให้ติดเพชร
อืม
ติดใช้สีทองอะไรเงี้ยถ้าเขาชอบ
อืมๆๆอืมๆ
แต่ละคันเนี่ย customize หมดแล้วด้วยโดยใช้ AI นั้นจะไม่ผิดเลย
อืม
แล้วก็มีคนตอนท้ายคอยตรวจว่าครบไหมก่อนส่งรถออกไปครับ
ค่ะ โอ้ก็ QC ก็ได้
ครับ
คือมาตรฐานได้แน่นอนใช่ไหมคะเพราะคนที่ใช้มือทำอาจจะไม่ได้มาตรฐานเท่าไร
ครับ เร็วด้วย
ค่ะอันนี้คือโลกยุคใหม่ที่เราเจอ
ครับแล้ว ครับแล้วหนักกว่านั้นคือผมก็คิดว่าโอ้โหติดคริสตัลกับไม่ติดคริสตัลเนี่ย มันต้อง ถ้าเป็นคนก็ต้องไปฝึกหัดติดคริสตัลอันนี้นี่ติดเลย
ใช่ๆ อืม
ครับ
แล้วก็ความเป๊ะนี่ก็คงแบบไม่ต้องถามนะอาจารย์
น่าสนใจมากครับ
เออเพราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มาตรฐานด้านเทคโนโลยี
ครับ ครับ มันเขาบอกเลยว่าประเด็นเรื่องของ
อืม
AI เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามมันรวมกับ
ค่ะ
robotics ได้แบบนี้ครับ
ค่ะ
มันจะยิ่งน่ากลัวมาก
อือฮึ
เพราะ AI มันเป็นสมองคือมันเป็นปัญญาแต่ robotics มันเป็นแขนขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเมื่อสมองแล้วมีแขนมีขาเนี่ยมันจะเริ่มทำงานได้มากขึ้นครับ
โอ้โฮอาจารย์ถ้าอย่างงี้เนี่ยคนที่ตามไม่ทันเนี่ยแล้วก็ต้องตกงานเนี่ย
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเขาจะเอากำลังการบริโภคจากไหนในเมื่อคนไม่มีงานทำแล้วอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมาคุยกันว่าต้องเติมเรื่องของทักษะอย่างมากในช่วง2ปีนี้ครับและมันต้องทำทั้ง
อืม
unlearn มันต้อง learn ต้องเรียนรู้อยู่แล้วแต่ว่ามันต้องเรียนรู้ว่าอะไรที่ต้องเลิกรู้
อืม ค่ะ อืม
unlearn แล้วก็บางเรื่องเนี่ยต้องรู้ลึกขึ้นก็
ค่ะ
relearn มันก็เลยเป็นช่วงนี้ที่นั่งคุยกันว่าอะไรที่ต้องเรียนเพิ่มอะไรที่ต้องเรียนใหม่
ค่ะ
อะไรที่ต้องเลิกเรียนและเลิกรู้
ค่ะ
ครับ
อะไรต้องเรียนเพิ่มคะอาจารย์และอะไรต้องเลิกเรียนและอะไรต้องเรียนใหม่คะอาจารย์
ครับ สิ่งที่ต้องเพิ่มกันคือเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งมากกว่า AI
ค่ะ
ครับแต่ AI ยังไงก็ต้องเรียนอยู่แล้วครับ
อืม
relearn คือ วิธีการทำงาน แบบเดิมๆอันนี้ต้องมารีว่าอันไหนเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องทำแล้วเช่น ครับ สมัยก่อนเนี่ย ใช้PowerPoint Excel
อืม
ตอนนี้เนี่ย น้องๆก็อ๋อน้องยุคใหม่ที่เรียนอยู่ในคลาสเนี่ยครับท่านใดใช้ PowerPoint แค่เปิด PowerPoint คือคนแก่เลยนะครับ
<laughs>
เพราะเขา Canva 100%
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยบางทีอยากจะทำ presentation ให้ผู้บริหารเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงน้องก็ใช้เวลาแค่15 นาที
อืมสวยกว่าด้วย
ครับและสวยกว่า ครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นของที่มันต้องทำ
อืม
presentation เหมือนเดิมต้อง relearn แล้วก็ สุดท้ายคือ unlearn ครับคือมันจะมีทักษะบางทักษะที่ไม่มีความจำเป็นแล้วครับอะไรที่มันเป็น
อืม
functional เยอะๆมันก็ไม่จำเป็นแล้วเช่นเราก็เห็นว่าเรื่องพิมพ์ดีดในอดีตอะไรเงี้ยมันไล่มาเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม
พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นของที่ต้อง
ค่ะ
unlearn คือไม่จำเป็นต้องมีแล้วถ้ามี ก็ไม่มีประโยชน์ครับเสียเวลาครับ
อืมอาจารย์คงเห็นช่วงประมาณสักเนี่ย 3-4 เดือนที่ผ่านมาที่มีธนาคารกสิกรเขาบอกเสนอบอก 45ก็คือสามารถเกษียณได้นะให้แพ็กเกจพิเศษจริงๆกลุ่มคนไหนที่กลุ่มคนอายุไหนที่ดูน่ากลัวที่สุดคะอาจารย์ในโลกที่เราคุยกันแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดเนี้ย
ครับ 45นะครับ ครับ ผมคิดว่ากลุ่มที่น่ากลัวที่สุดคือกลุ่มผมว่า Gen Y เป็น Gen น่ากลัวนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่า Gen X น่ากลัวกว่า
อืม
Y เนี่ยเขาเจออนาล็อก ไปแล้วเขาไปเกี่ยวดิจิตอลไว้นิดนึง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงดิจิตอลเป็นอนาล็อกเป็นดิจิตอลเยอะพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยมันพอเป็นดิจิตอลแล้วเข้าสู่
ค่ะ
AI อ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณคล้ายๆครับ
เห็นภาพการปรับตัวอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
แต่พอ X ปั๊บเนี่ย X เนี่ยเป็นอนาล็อกแท้
อืม
X เนี่ยเป็นอนาล็อกแท้ มากกว่านั้นคือโอกาสที่จะได้รับการจ้างงานใหม่จะยากกว่าเนื่องจากด้วยอายุ เป็นปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่า X ตอนนี้เป็นเจนที่ถูกอยู่ตรงกึ่งกลางเป็นแซนด์วิช แล้วก็จะไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลังไปยากหมดเลย X จะเป็นกลุ่มที่ยากกว่ากลุ่มอื่นหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นกลุ่มที่เกษียณไหมคะอาจารย์
ใกล้เกษียณครับ
ใกล้เกษียณใช่ไหมกลุ่มใกล้เกษียณ
ใกล้เกษียณครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะ X จริงๆเนี่ยตามหลักก็คือประมาณ 45 จนถึง 60 ครับ ก็จะเป็นกลุ่มเดือดร้อนนี่เป็นเหตุเลยนะครับว่าทำไม
อืม อืม
เราเริ่มเห็นว่าบริษัทต่างๆรวมถึง KBank บอกว่า 45 มาเกษียณกันไหม
อืม
ครับ
อืมก็จะเป็นกลุ่มที่ดูแล้วอาจารย์มองว่าเขาจะปรับตัวยาก
จะปรับตัวยากกว่าครับ
ค่ะเพราะมันไม่เห็นภาพอยู่แต่อนาล็อก
ครับก็ไกลอยู่ไกลครับ
อ๋อ
ไกลครับส่วน
ค่ะ
กลุ่มเกษียณแล้ว
ค่ะ
ก็ อยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้บริโภคสบายๆได้รับสวัสดิการมีลูกหลานเลี้ยงก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มที่ยังต้องทำงานอยู่ก็จะเกิดความเดือดร้อนก็คือกลุ่ม
อืม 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 ค่ะ
X ครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องเลี้ยงพ่อแม่ด้วยเลี้ยงตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยงครอบครัวอีกด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงแค่ลูกแล้ว
อืม อืม
X จะมีหลานด้วย
อืม
ครับ
อ๋อค่ะอาจารย์คะอย่างเรื่องของการบริโภคอย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่าปี2569เป็นต้นไปเนี่ยกลุ่มไหนคะ Gen ไหนคะที่การบริโภคเนี่ยน่าจะยังแบบแข็งแรงอยู่ค่ะ
ครับเรื่องเจนเนี่ยผมคิดว่าแล้วแต่ครับแต่
ถ้าเราจะจับ อืม
ยังย้อนกลับไปเหมือนเดิมคือกลุ่ม
<clears throat>
ultra rich นะครับหรือ nouveau rich เป็นกลุ่มที่เราบอกว่าก็จะมีการบริโภคที่แข็งแรง
ค่ะ
ครับรวมถึงถ้าเป็นกลุ่ม B2B เนี่ยท่านก็จะเห็นว่า B2B จะมีการใช้จ่ายนะครับสามอุตสาหกรรมที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ว่าจะเป็น Health and Wellness นะครับเรื่องของ Biotech แล้วก็เรื่องของกลุ่ม
อืม อืม
Quality Tourism พวกนี้ก็จะมีกำลังซื้อเข้ามานะครับแล้วก็
อืม
กลุ่ม Government
ค่ะ
ท่านจะเห็นว่าถึงแม้ว่า รัฐเนี่ยต้องหาเงินเพิ่มขึ้นแต่ถูกบังคับใช้เงิน อย่างผมอยู่รัฐวิสาหกิจเราจะเห็นเลยว่ารัฐเนี่ยแจ้งมาอย่างรัฐวิสาหกิจว่า ผันเงินออกมา เพื่อพัฒนาสังคม
กระตุ้น การใช้จ่ายอะไรอย่างงี้อาจารย์นะ
<laughs> เพื่อเศรษฐกิจครับเราจะเห็นว่าอ๋อในฐานะคนทำธุรกิจเนี่ย หลายครั้งเราไม่อยากจะไปยุ่งกับรัฐเยอะเพราะว่าเอกสารเยอะต้องจัดซื้อจัดจ้างแต่ปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ อืม
star นะครับ ที่ท่านนะเอ๊ะจริงๆเราไม่ได้ทำงานกับรัฐมาตั้งนานแล้วหันกลับไปทำงานกับรัฐเพราะเขาพร้อมจะผันเงินออกมา
เขามีเป็นคนเดียวที่ยังมีตังค์อย่างเงี้ยหรือไหมอาจารย์
ใช่ครับ และถูกบังคับใช้ตังค์ด้วยครับ
เออใช่ค่ะมีตังค์แล้วถึงใช้ตังค์
ครับ ทุกวันนี้เนี่ยนั่งอยู่ในบอร์ดรัฐวิสาหกิจบางที่เนี่ยกระทรวงการคลังท่านก็แจ้งมาเลยบอกว่า งบไหนที่ใช้ตั้งแต่ไตรมาสแรกได้ใช้ออกไปให้หมด <laughs> ใช้เพราะว่า
เขาเรียกงบทะลวงท่อ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
เราบอกว่าอะไรที่ยังไงต้องใช้อยู่แล้วใช้ก่อนตอนนี้ช่วยสร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคมหน่อยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันท่านก็จะเห็นว่าอ๋องบประมาณออกมาค่อนข้างเยอะครับ
อืม อืมค่ะอาจารย์เป็นอยู่ในกลุ่มภาคส่วนที่มองเห็นเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจมองเห็นเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายต่างๆมีอะไรอยากจะแชร์หรือให้คำแนะนำสำหรับบรรดามนุษย์เงินเดือนไหมคะอาจารย์ที่เขาอาจจะถูกคาดหวังในเรื่องของการ
ครับ
up skill คาดหวังในเรื่องของการทำงานที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ย แต่รายได้ก็ไม่ได้เพิ่มมาก
มีเงินอยู่เท่าไหร่รายได้เข้ามาเท่าไหร่เนี่ยท่านแบ่งหน้าที่ของรายได้ของท่านนิดนึง
ค่ะ อืม
ครับมันจะมี หน้าที่แรกคือหน้าที่ตั้งคือตั้งไว้
อืม
เป็นตั้งต้นชีวิตไม่ให้หายไม่ได้มันต้องเป็นเงินมันเงินต้นหรือเงินตั้งก็ได้ครับคือตั้งไว้ต้องมีเงินตั้งครับอันที่สองคือท่านต้องเตรียมเงินโต เงินโตคือ อันนี้ไปลงทุน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญคือทำให้มันงอกเงยอันนี้เงินโต อย่าลืมเงินเติม
อืมหารายได้เพิ่มอย่างเงี้ย
คือ เป็นเงินเติมที่ทั้งเติมความรู้
ค่ะ
เติมทักษะคือ สมัยก่อนเนี่ยเงินเนี่ยเก็บไว้ตั้ง กับโตก็พอไม่ไอ้ต้องเติมเป็นปีแห่งการต้อง จัดสรรเงินมาเติม
อืม
ฉันจะไปจ่ายค่าเรียนออนไลน์ฉันจะไปเข้าคอร์สฉันจะไปพัฒนาทักษะตัวเองฉันจะไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่พวกนี้คือ ต้องมีเงินเติม แล้วก็พยายามไปลดเงินก้อนสุดท้ายซึ่งก็คือเงินเติบเติบคือมือเติบ
<laughs>
คือ
มีสี่ต่อ
มีสี่ต่อเงินเติมคือใช้เงินมือเติบใช้ไปเรื่อยๆอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นปีที่ต้องลดลงนะครับแต่ว่ามันจะมีเงินใหม่ที่ต้องใส่คือเงินเติมคือเติมความรู้เติมทักษะ
อา โอเคแสดงว่าปี
ครับ
2569อาจไม่ใช่ปีเดียวแหละแต่ว่ามันจะเริ่มศักราชใหม่ปี
ครับ
69เนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นปีที่ทุกคนจะแฟบลงเขาเรียกว่าไม่ได้แฟบหรอกคือ
ครับ
บริหารจัดการเรื่องงบไม่จ่ายเยอะ
ครับ
จะจ่ายแบบคุ้มค่าจริงๆ
ครับ
ไอ้คนเราบุคคลธรรมดานี่คือก็จะต้องทำอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
ไปเติมเงินเติมความรู้
ครับ แต่ว่าอย่าลืมต้องมีเติมจริงๆถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการที่เราลดค่าใช้จ่ายไปซะหมดแต่มันจำเป็นต้องมีการเติมความรู้เติมทักษะให้ตัวเองด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์อยากจะสวัสดีปีใหม่ให้กำลังใจอะไรสำหรับ แฟนคลับ Money Chat ไหมคะ
ก็เรียนว่าปีหน้าถึงแม้ว่าจะเป็นปีที่ทุกคนเดือดร้อนกันในเชิงของภาพรวมแต่ยังเห็นว่าไม่ได้เป็นปีที่แย่ที่สุดนะครับแล้ววันนี้ได้คุยกับพี่เนาแล้วก็คุยกันใน
ค่ะ
Money Chat ฉันจะเห็นว่ายังมีโอกาสทุกๆวิกฤตก็ยังมีโอกาสและโอกาสเยอะซะด้วยอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมยังโตอยู่ลูกค้าอย่างภาครัฐก็ยังโตต่อนะครับนอกจากนั้นยังมีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆที่ท่านสามารถเอาไปใช้ลดต้นทุนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปีที่
อืม
เรา น่าจะสามารถที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งในเรื่องของกล้ามเนื้อเนื่องจากเป็นปีม้าครับพี่นาวก็
อืม
ม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีกล้ามเนื้อเยอะ
เขาบอกม้าไฟ <chuckles> อ๋อมีกล้ามเนื้อเยอะใช่ไหมอาจารย์
ก็อยากให้ท่านได้ใช้โอกาสนี้ในการเติมกล้ามเนื้อแล้วก็หวังว่าคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ขอให้ท่านที่ฟังรายการอยู่พุ่งทะยานเหมือนที่ม้าพุ่งทะยานได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับในปีหน้าครับ